เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 20 พฤษภาคม 2556 นะคะ เช้าวันจันทร์ในส่วนของ Weekly Strategy กันก่อนนะคะ ระหว่างวันที่ 20 จนถึง 23 พฤษภาคมนะคะ เราก็มองตลาดหุ้นไทยน่าจะยังคงอยู่ในกรอบ sideway up อยู่นะคะ แต่เราก็มอง upside ค่อนข้างจำกัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ หลังจากว่าปัจจัยบวกในระยะสั้นเรื่องผลประกอบการนี้จบไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ แล้วก็ดัชนีหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ โอกาสที่จะเห็นการพักฐานความเสี่ยงในตรงนี้ก็จะมีมากขึ้นนะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยคงจับตาดูเรื่องของการประกาศ GDP ไตรมาสที่ 1 ของไทยนะคะ ยังคาดการณ์ว่าน่าจะยังเห็นตัวเลขที่ดีในต่อเนื่องในระดับ 5-6% อยู่นะคะ แต่ว่าที่น่าสนใจน่าจะเป็นเรื่องของผลกระทบภาคส่งออกที่มีต่อ ตัวภาพรวมของเศรษฐกิจนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในไตรมาสที่ 2 นะคะ น่าจะได้รับผลกระทบที่ค่อนข้างมากนะคะ ก็คงต้องรอดู มุมมองของ ทางสภาพัฒน์ต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจรวมทั้งประเทศทั้งปีนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับประมาณการหรือไม่นะคะ ประเด็นอื่นๆเนี่ยคิดว่า ปัจจัยภายในอาจจะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากนักนะคะ เรื่องของการเมืองเนี่ยคงต้องตามต่อเนื่องนะคะ ประเด็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญพรบปรองดองต่างๆเนี่ยคงต้องติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดต่อไปนะคะ ส่วนปัจจัยทางต่างประเทศเนี่ยเราให้น้ำหนักกับเรื่องของมาตรการ QE มากสุดในช่วงนี้นะคะของสหรัฐซึ่ง ก็เริ่มที่จะมีข้อเสนอให้ยุติโครงการเข้าซื้อพันธบัตรให้เร็วขึ้นนะคะ ตรงนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อเซนติเมนต์การลงทุนได้นะคะ น่าจะเข้ามาสร้างความผันผวนให้ได้ค่อนข้างมากขึ้น หลังจากที่ในรอบหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นหลาย ๆ แห่งเนี่ยถูกผลักดันการปรับเพิ่มขึ้นด้วย liquidity flow นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบเรื่องการขายทำกำไรออกมานะคะ ถึงแม้ว่ายังคงต้องรอความชัดเจนอยู่ แต่ก็น่าระวังมากขึ้นนะคะ เพราะตลาดหุ้นปรับเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างมากนะคะ กรอบ การเทรดในระหว่างสัปดาห์นะคะ เรามองแนวรับที่ 1580 ถึง 1,600 จุดนะคะ แนวต้านอยู่ที่ 1,630 ถึง 1,650 จุดนะคะ กลยุทธ์ในระยะสั้นเนี่ยเราเน้นการทยอยขายในช่วงดีดตัวโดยเฉพาะแถวแถวแนวต้านที่ 1,650 จุดนะคะ แล้วก็กำหนดจุดถอยที่ 1,580 นะคะ เลือกหุ้นที่เราแนะนำเข้ามานะคะ เราเน้นเลือกหุ้นแบบรายตัวมากขึ้นนะคะ ยังคงชอบตัวที่ยังดูlaggard กลุ่มอยู่นะคะ เราเลือกตัว AP นะคะ KTB แล้วก็ TKS เข้ามาสำหรับการเก็งกำไรนะคะ อ่านรายละเอียดได้ใน Weekly Strategy สำหรับระยะสั้นวันนี้นะคะ มุมมอง ตลาดของเราวันนี้คิดว่าน่าจะเทรดในเชิงบวกต่อ จากบรรยากาศการลงทุนในเชิงบวกของต่างประเทศนะคะฮั่งเส็งบวกไปกว่า 400 จุดทีเดียวนะคะ ข้อ ตัวปัจจัยผลักดันหลักสำคัญน่าจะมาจากเรื่องข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมา ทำสถิติสูงสุดใหม่ในรอบ 5-6 ปีนะคะนำโดยเรื่องของดัชนีชี้นำเศรษฐกิจเดือนเมษายนนะคะออกมา บวกไป 0.6% นะคะมาสู่ระดับ 95 ซึ่งเป็นจุดสูงสุดในรอบเกือบ 5 ปีนะคะตัวที่ 2 ก็คือตัวดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะเดือนพฤษภาคมของสหรัฐออกมาที่ 83.7 นะคะก็เป็นระดับสูงสุดในรอบเกือบ 6 ปีทีเดียวนะคะเทียบกับเดือนเมษายนที่อยู่ที่ 76.4 นะคะก็ดูเหมือนว่าจะเป็นปัจจัยเชิงบวกจากทางสหรัฐทำให้ ตัวบรรยากาศการลงทุนในภูมิภาคเช้านี้เนี่ยยังเดินหน้าทางบวกต่อนะคะเซ็ตน่าจะยังคงได้อานิสงส์ตามตลาดต่างประเทศนะคะแต่ก็น่าระวังเรื่องของ upside นะคะมองว่าน่าจะยังคงจำกัดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะหลังจากที่ถ้ามองปัจจัยจากภายในเองแล้วเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้มีอะไรเป็นปัจจัยในเชิงบวกใหม่นะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องอ้างอิงปัจจัยภายนอก เป็นหลักนะคะก็ถึงแม้ว่าจะอยู่ในทิศทางในเชิงบวกแต่ว่าความผันผวนในระหว่างทางก็น่าจะมีมากขึ้นนะคะอย่างประเด็นที่เราบอกไปว่าน่าจับตาและให้น้ำหนักมากที่สุดก็คือเรื่อง รายงานการประชุมเฟดแล้วก็ การให้การต่อสภาคองเกรสของประธานเฟดนะคะซึ่งจะกำหนดมีขึ้นในวันพุธนี้นะคะตรงนี้คงต้องจับสัญญาณเรื่องของ มุมมองของทางเบเนเก้ที่มีต่อเศรษฐกิจสหรัฐนะคะว่ามีการฟื้นตัวได้อย่างแข็งแรงมากเพียงพอต่อเรื่องของการ ยุติโครงการ การซื้อพันธบัตรได้ตามข้อเรียกร้องที่มีมากขึ้นในช่วงหลังๆหรือเปล่านะคะตรงนี้ก็คงคอยจับสัญญาณนะคะ ในแง่ของปัจจัยในระยะสั้นวันนี้ก็เป็นเรื่องของ GDP ไตรมาสที่ 1 ที่จะประกาศในวันนี้โดยทางสภาพัฒน์นะคะก็คงประเมินเรื่องของผลกระทบภาคการส่งออกที่จะมีต่อภาพรวมของเศรษฐกิจไทยนะคะวันนี้เรามองกรอบการเคลื่อนไหวอยู่ที่ 1620 1640 นะคะหุ้นที่เราแนะนำนะคะในพอร์ตเนี่ยเรายังคงตัวสามารถ iMobile นะคะตัว CPF เอาไว้นะคะ วันนี้เราให้ทยอย take profit ตัว Mint ออกไปนะคะกำไรราคาปิดเมื่อวันศุกร์อยู่ที่ 8.74% นะคะวันนี้แนะนำปรับเพิ่มเข้ามา 2 ตัวนะคะตัวแรกก็คือตัว NTV นะคะตัวนี้เรามองแนวโน้มกำไรน่าจะดีต่อเนื่องนะคะราคาหุ้นเนี่ยสร้างฐานมาพักใหญ่แล้วนะคะเรามองว่าน่าจะมีโอกาสดีดตัวขึ้นได้นะคะ รอไปทำกำไรแถว 30 บาทนะคะตัวที่ 2 ที่แนะนำเข้ามาก็คือตัว Land and House นะคะตัวนี้โมเมนตัมยอดจองค่อนข้างดีนะคะเทคนิคก็สวยด้วยนะคะเราก็ให้ไปรอทำกำไรแถว 14.2 นะคะ ในส่วนของหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะก็สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันนะคะก็ ตัวที่ปรับเข้ามานะคะมีทั้งหมด3ตัวนะคะก็ตัวแรกก็คือตัว NTV นะคะตรงนี้เรามองผลประกอบการไตรมาสที่1เนี่ยค่อนข้างดีนะคะเติบโตได้ระดับ 9.92% year on year แล้วก็ 30.6% Q on Q นะคะมีการเพิ่มการรักษาโรคเฉพาะทางมากขึ้นนะคะแล้วก็รักษาโรคที่รุนแรงซับซ้อนมากขึ้นด้วยทำให้ศักยภาพในการทำกำไรเนี่ยดีขึ้นนะคะ คาดการณ์ทั้งปีของปี 56 เนี่ยน่าจะมีกำไรเพิ่มขึ้น 15.74% year on year นะคะ ต่อเนื่องจากปีก่อนที่มีกำไรสุทธิที่เติบโตสูงถึง 51%นะคะ เราให้รอทำกำไรที่ 30 บาทนะคะ ตัดขาดทุนที่ 27.5 นะคะ ตัวที่ 2 ที่เราแนะนำเข้ามาคือตัวซิงเกอร์นะคะ ตัวนี้กำไรในไตรมาสแรกเนี่ย เติบโตได้ดีค่อนข้างมากนะคะเกือบ 60% year on year แล้วก็กว่า 100% Q on Q ทีเดียวนะคะ ก็โดยเฉพาะมีการสนับสนุนได้จากรายได้รวมที่ขยายตัวได้ค่อนข้างดี โดยเฉพาะจากผลิตภัณฑ์ตู้แช่นะคะ ตู้เติมเงิน ตู้เติมน้ำมันหยอดเหรียญแล้วก็รถพิกอัพนะคะ แนวโน้มรายได้ในไตรมาสที่ 2 คาดว่าน่าจะยังคงดีต่อเนื่องนะคะ โดยคาดหวังความต้องการผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการทำความเย็นนะคะ อย่างเช่น ตู้แช่นะคะ หรือว่าเครื่องปรับอากาศนะคะ เป็นตัวหนุนเนื่องจากอากาศสภาพอากาศที่ร้อนมากในปีนี้นะคะ เราให้ไปรอทำกำไรแถว 29 บาทนะคะ ตัดขาดทุนที่ 26.75 บาทนะคะ ตัวสุดที่ 3 ที่แนะนำเข้ามาคือตัว Land House นะคะ เรามองโมเมนตัมยอดจองเนี่ยยังไปได้ดีนะคะ โดยใน 4 เดือน ที่ผ่านมาเนี่ยมียอดจองไปแล้วเกือบ 10,000 ล้านบาทนะคะ คิดเป็น 40%เทียบกับเป้าจองของปีนี้นะคะที่ 25,000 ล้านบาทนะคะ โครงการคอนโด high-end ใหม่ที่ บางกอกสาทรเนี่ยเพิ่มมีมูลค่า 7,000 ล้านบาทนะคะ มีตอบรับ ยอดจองได้ดีนะคะ จองมาแล้ว 40%นะคะ หลังเปิดขายแค่ 2 สัปดาห์นะคะ ทิศทางตลาดยังคงค่อนข้างสดใส แล้วก็การเจาะตลาดคอนโดของ Land House ยังไปได้สวยนะคะ อาจมีข้อสรุป ลงทุนโครงการ ศูนย์การค้าเพื่อเช่ารอบๆกรุงเทพ 1 แห่งนะคะ แล้วมีแนวโน้มที่จะเข้าประมูลโครงการเช่าที่สีลมไนท์บาซ่าด้วยนะคะเราให้เทรดในเรื่องของ growth นะคะประมาณ 20%ของปีนี้นะคะ แล้วก็ปัจจัยบวกการลงทุนโครงการเช่าใหม่ แล้วก็ถ้ามองเทคนิคประกอบไปด้วยเนี่ยมองว่ามีโอกาสมากที่จะเหวี่ยงขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 14 บาทนะคะ จุดเข้าซื้อเราให้ที่ 13 บาท 10 นะคะ รอทำกำไรที่ 14 บาท 20 แล้วก็ตัดขาดทุนที่ 12 บาท 60 นะคะ ส่วนหุ้นเด่นมีประเด็นตัวอื่นเนี่ยเรายังคงไว้สำหรับตัวมาลีนะคะ สามารถ iMobile แล้วก็ตัวศุภาลัยนะคะ วันนี้ให้ทยอย take profit ตัวแพคู่ pair trade ที่เราแนะนำนะคะ ระหว่าง Advance กับ DTAC นะคะ ก็ให้กลับรายการออกไปให้รอทำกำไร ให้ทยอยทำกำไรออกไปได้นะคะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้น